สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สิงหาสยามนิสสันชุมพรวันนี้เราจะมาเสนอ Nissan Navara Double Cab Pro 4X ตัวนี้เป็นตัวท็อปสายลุยนะครับ ด้วยราคา 1,149,000 บาท เรามาดูนะครับว่าเขาเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนนวัตกรรมใหม่แบบไหนกันบ้าง
กระจังหน้าออกแบบแบบ interlock พร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เพิ่มความสว่างส่องทางไกลได้มากขึ้น พร้อมกับระบบเปิดปิดปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ยางเป็นยาง all terrain ขอบ 17 นิ้วสำหรับออฟโรด กระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้า
สำหรับภายในห้องโดยสารจะตกแต่งด้วยโทนสีดำ พร้อมลาย piano black คอนโซลกลางจะมีช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า 12 โวลต์ มีฝาเปิดพร้อมที่วางแก้ว 2 จุด มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง จอคอนโซลหน้าขนาด 7 นิ้ว พร้อมกับจอ 8 นิ้วแบบสัมผัสเชื่อมต่อด้วยระบบ Nissan Connect เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 7 สปีดพร้อมโหมด manual ตัวเครื่องยนต์ขนาด 2,300 ซีซี 190 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร เทอร์โบคู่ต่อแบบอนุกรม ระบบขับขี่แบบอัจฉริยะภายใน Pro 4X ก็จะมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน มีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน พร้อมกับกล้องอัจฉริยะตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันมีระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนมาพร้อมกับดึงกลับเข้าช่องขับเหมือนเดิมเมื่อออกนอกเลน มีระบบเตือนเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตา มาพร้อมกับระบบดึงกลับเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบตรวจจับวัตถุด้านหลังขณะถอย ชุดแต่งมาพร้อมกับราวหลังคาซุ้มล้อสีดำเพิ่มความสวยงาม กระบะหลังมีตัวช่วยรัดของฝาท้ายออกแบบมาใหม่ มีระบบผ่อนแรงขณะเปิดหรือปิด
คำถามท้ายคลิป ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แล้วจะมีระบบอีกอย่างหนึ่งทำงานคู่กับเตือนออกนอกเลนคือระบบอะไรครับ ใครตอบคำถามแรกได้ถูกต้องหมวกคลิกสำหรับลูกค้าที่ตอบถูกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของเราด้วยนะครับ ฝากนิสสันชุมพรไว้พิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ